อันนะครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี ไปถึงพี่น้อง FC ทุกท่านนะที่ให้เกียรติติดตามรับชม คลิปวิดีโอของภูมิพัฒนาฟาร์มนะครับ มื้อนี้นะครับภูมิกะ สิมา อัปเดต พันธุ์ของข้าวนางสาวไทยพี่น้องตอนนี้ออกรวงไปทุกต้นทุกกอแล้วพี่น้องนี่ก็วันที่30กันยายนนะครับ30กันยายนนะคิดว่า บ่โดนก็คงสิได้ ไปเฮ็ดข้าวเม่า <laughs> พี่น้องนะเคยกินข้าวเม่าบ่เคยนะครับเคยพอผมเห็นหลายๆหม่องเพิ่นก็ขายข้าวเม่าอยู่ตลอดเวลาแหละนะครับตลอดยามเนาะแต่ว่าตอนนี้ผู้เฮ็ด เองแล้วก็เอามาจากผลผลิตของตัวเองนะครับบ่แม่นข้าวเม่า นอกฤดูกาลพี่น้องข้าวเม่าแท้ๆเลยล่ะนะครับมันพันธุ์นางสาวไทยเพิ่นให้ผลผลิตออกมาแล้วพี่น้องนะครับนะ ออกรวงแล้วครับออกรวงทุกกอแล้วเนาะนะครับอีกบ่กี่มื้อก็คงจะได้ กินข้าวเม่ากันแล้วล่ะอยากเฮ็ดข้าวเม่าพี่น้องนะครับ ว่า ข้าวเม่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับบ่ได้กินมาหลายปีแล้วเนาะนะครับ <laughs> อยากกินข้าวเม่านะครับ นี่คิดว่าน่าสิได้เฮ็ดไวๆนี่ล่ะนะพี่น้องนะครับเพราะว่ามันออกยอดแตกกอทุกต้นแล้วพี่น้องทุกต้นแล้วเนาะก็แต่เขาแก่พ่อเมานะครับเฮ็ดนาครั้งแรกเนาะแต่ว่าก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ออกมาแบบ สมดังความตั้งใจของภูมิเลยล่ะนะครับพี่น้องเบิ่งเอาแล้วกันนะครับ แปลงนาแปลงนี้นะครับเป็นหน้าที่ภูมิเฮ็ดเกี่ยวกับ ข้าวนางสาวไทยนะครับนางสาวไทยเป็นข้าวดอนะครับเป็นข้าว เก็บเกี่ยวระยะสั้นพี่น้องนะครับปฏิเฮ็ดนาปังลองเบิ่งว่าอีกบ่โดนนะกินข้าวเม่าอยากนำภูมิบ่ <laughs> นะครับแตกกอครับแตกกอยังสวยงามเลยทีเดียวแล้วก็ออกรวง แทบทุกต้นแล้วพี่น้องนะเหลืองอลามไปทั้ง แปลงนาของภูมิแล้วพี่น้องนะครับโอ้ยคักหลายพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะนะครับ นี่พาพี่น้องนำชมเบิ่งแล้วกันนะครับ หลังจากที่หว่านปุ๋ยนะครับรับรวงข้าวเสร็จแล้ว ประมาณอาทิตย์หนึ่งภูมิก็ เอาฮอร์โมน มาฉีดอีกครั้งหนึ่งเนาะ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ภูมิว่าสิฉีดด้วย ฮอร์โมนนมสดนะครับพี่น้องเห็นหลุมอยู่นี่นะครับบ่แม่นหยังหรอกพี่น้องเห็นหลุมนี่ <laughs> เห็นหลุมภูมิเฮ็ดคันนาทองคำหรือว่าคันแท้ทองคำเฮานั่นล่ะพี่น้องสิลงชะอมไว้นะครับเพราะว่าไปสั่งเพิ่นมาแล้วเนาะทดสอบเบิ่ง20หลุมนะครับเฮ็ดไว้20หลุมหมักไว้เป็นเดือนแล้วล่ะพี่น้องหมักไว้เป็นเดือนแล้ว ส่วนชะอมนั่นก็แตกยอดออกมาเยอะแล้วเนาะคิดว่าวันที่2นะครับ วันที่2ตุลาคมนี่แหละนะวันที่2ตุลาคมภูมิก็สิเอามาลง หลุมนะครับ ให้เป็นที่ระลึก <laughs> เอาไว้เป็นที่ระลึก 20 หลุมนะครับ คันมันงาม คันมันได้นั่นก็ว่าสิขยายพันธุ์เนาะ เพิ่นว่าพันธุ์ไร้หนามนะครับ สิ่งที่ดีๆ นะครับ ที่ภูมิเอามานำเสนอพี่น้องเนาะ กำลังสิขยายพันธุ์นะครับ เกี่ยวกับชะอมไร้หนามสะพานหินนะครับ ของจังหวัดพิจิตรเพิ่นเนาะ สำหรับบักนาวนั่น ภูมิก็มาลงหลายพันธุ์อยู่ บ่ว่าจะเป็นพันธุ์แป้นลำไพนะครับ บ่ว่าจะเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรนะครับ นี่ก็บักกรูดก็มาลงแล้วเนาะ หลายสิ่งหลายอย่าง ส่วนอันนี้ก็ทำให้ภูมิใจเหลือเกินนะครับ นี่ก็คืออ้อยสุพรรณบุรีนะครับ 50 นะ หวานพี่น้องนะครับ แล้วก็ลำใหญ่ๆ พี่น้องนะ ภูมิกำลังขยายพันธุ์อยู่นะครับ เอาจั่งใดคันขยายได้เต็มที่นะ ภูมิก็อยากสิให้พี่น้องมาเอาไปขยายนำ ไปปลูกนำเนาะ เพราะว่ามันให้ผลผลิตที่ดี แล้วก็กินก็แซ่บนะ ให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินกันนะครับ หรือจะเอาไปทำธุรกิจก็ได้เนาะ ภูมิก็ว่าสิเข้าสู่โหมดธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับ ว่าสิเฮ็ดน้ำอ้อยคั้นขาย <laughs> นี่คืออนาคตนะครับเนาะ ยังขยายไว้หลายพื้นที่คือกันนะครับ สำหรับอ้อยดำพี่น้องนะครับ อ้อยดำนี่สรรพคุณทางยานะพี่น้อง สรรพคุณทางยาเอาไว้ใช้เกี่ยวกับสุขภาพเฮานี่ละ เป็นอ้อยสมุนไพรพี่น้องนะครับ เพิ่นว่าเกี่ยวกับระบบไต ระบบความดันนะครับนะ ภูมิก็เอาไปพิสูจน์เบิ่งแล้ว 7 มื้อต้มกินนะครับ 7 มื้อเนาะ ทั้งที่ภูมิก็บ่เป็นหยังดอก เอาไปพิสูจน์เบิ่งซื่อๆ นี่แหละ <laughs> บ่ให้เพิ่นตั๋วได้เนาะ อาจจะได้เห็นผลจั่งใดก็ภูมิก็กำลังขยายไว้พี่น้อง อยากสิได้พันธุ์อ้อยดำ อยากสิได้พันธุ์สุพรรณบุรีนะครับ 50 เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะนะ นี่คือผลงานของดีเจภูมิ หรือว่าภูมิพัฒนาฟาร์มนะครับ สนใจติดตามก็กดเข้ามาเลยพี่น้องนะครับ ภูมิพัฒนาฟาร์มนะครับ